บทที่ 93 ผู้สังเกตการณ์ โชฮุนปิวกวาดตามอง เห็นด้านบรรพตตังเนี่ยสัวปรากฏคนสวมหมวกกุยเลยปีกกว้างปลายแหลม สวมใส่อาภรณ์ชุดดำวางเอวห้อยเข่งไม้ไผ่ทรงกลมบี้แบนผู้หนึ่งมุ่งตรงมาดูจากอาภรณ์การแต่งกายคล้ายเป็นนักจับงูต้องกล่าวอย่างสงสัยใจ มันคล้ายไม่ใช่คนของนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์จอมดาบงมงายกล่าวว่าเป็นนักจับงูคนหนึ่งอย่างนั้นจะได้แยแสสนใจมันจอมดาบงมงายยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นคนจับงูที่มาจากด่านจิ้งจอกชอฮุนปิวสถานใจเล็กน้อยกล่าวว่า เสือแปะแน่ใจเช่นนั้นหรือ หากแม้เสือแปะเป็นปรมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่จัดส่งบริวาร ในอาภรณ์การแต่งกายของนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ มาสืบยังสภาพการฝ่ายตรงข้าม ชอฮุนปิวกล่าวว่าอย่างนั้นศิษย์จะลงไป แต่จะได้แสดงออกว่าเจ้าระแวงสงสัยศักดิ์ศรีมันชอฮุนปิวผงกศีรษะเป็นเชิงรับทราบพลิ้วกายลงสู่พื้นสาวเท้าถึงข้างรถม้าสองมือกอดอกแสดงท่าทีหมกมุ่นครุ่นคิดมีนานให้หลังริมดงบังเกิดเสียงดังซ่าซ่า ฝ่ายตรงข้ามใกล้มาทุกขณะจิต ครั้นเมื่อกลายใกล้ดูออกว่าเป็นชายชราอายุประมาณ50ผู้หนึ่งชายชรายามกวาดมองก็พบเห็นรถม้าคันนั้น ชายชราจับงูจึงชะงักเท้าลงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย ท่านอยู่ที่นี้ใหญ่กันสีหน้าชอหุ่นปิวก็ปรากฏแววเคลือบแคลงสงสัยย้อนถามว่าท่านเป็นใครชายชราตบเข่งไม้ไผ่ที่วางเอวกล่าวว่าคนจับงูชอหุ่นปิวส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงคลายความสงสัยกล่าวว่าข้าพเจ้ารอพบคนในที่นี้ก็รอคอยผู้ใดหรือรอคอยสหาย ชายชราจับงูสำรวจดูรถม้าตลบหนึ่งกล่าวว่าเรานักจับงูในที่นี้น้อยครั้งจะพบเห็นคน ชอหุ่นปิวยิ้มพรางกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าโปรดวางใจข้าพเจ้าหาใช่โจรร้ายไม่ ชายชราจับงูกล่าวว่าฮ่าฮ่าต่อให้เป็นโจรร้าย เราก็มิเกรงกลัวเนื่องเพราะเราปราศจากเงินทองแม้สักหุ่นเดียวชอหุ่นปิวซักถามว่าท่านจับงูได้กี่ตัวแล้วยังไม่ได้สักตัว ดงสนนี้มีงูหรือ ชายชราจับงูพกศีรษะจากนั้นกล่าวว่า แต่ระหว่างนี้น้อยลงคล้ายเกรงกลัวเรา ล้วนหลบหนีจนหมดสิ้นอย่างนั้นท่านยังรุดมาใหญ่กันชายชราจับงูกล่าวอย่างยิ้มแย้มเรายึดการจับงูเป็นอาชีพมิอาจไม่รุดมาชี้มือมายังรถม้าถามว่าภายในรถมีสิ่งใดหรือไม่มีใดชายชราจับงูสาวเท้ามาชะโงกศีรษะไม้สำรวจดูชอหุ่นปิวสืบเท้าเข้าหายื่นมือขวางกันไว้กล่าวว่าไม่ต้องดูหรอก ชายชราจับงูกล่าวอย่างสงสัยเป็นไรหรือภายในไม่มีงูชายชราจับงูกล่าวว่าฮ่าฮ่าน้องเรามีอารมณ์ขันนักพลางถอยกายมาหลายก้าวสุดนั่งลงที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งชอหุ่นปิวถามอย่างยิ้มแย้มไฉนไม่ลงมือจับงูหรือวันนี้นับว่ามาเสียเที่ยวเปล่าจับไม่ได้แน่นอน เพราะเหตุใด ชายชราจับงูทอดถอนใจกล่าวว่าในดงสนต่อให้มีงูน้องเราพอเข้ามาก็สร้างความแตกตื่นแก่พวกมันจนคืบคลานหลบหนีแต่แรกชอหุ่นปิวกล่าวว่าขออภัยข้าพเจ้ามิทราบว่าท่านผู้เฒ่ากำลังจับงูในที่นี้ท่านจับงูประเภทใด ไม่จำแนกประเภทพอพบเห็นก็จับไว้ชอหุ่นปิวกล่าวถามว่าฟังว่างูที่นี้พิษร้ายแรงยิ่งโอชาน่ารับประทานชายชราจับงูกล่าวว่ามิผิดชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าจับงูได้คราใดล้วนนำไปขายในเมืองหรือชายชราจับงูผงกศีรษะกล่าวว่าเราอาศัยการจับงู กำไรเงินทองสักหลายหุนใช้เลี้ยงดูเจือจุนครอบครัวชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านเคยจับงูใหญ่ได้หรือไม่ การก่อนเคยจับงูใหญ่ยาววาเศษได้ตัวหนึ่งชอหุ่นปิวกรอกปิ้งดวงตากล่าวว่าสายตาของงูคมกล้ายิ่งกระมังถูกแล้ว หางของงูหลังจากขาดสะบั้นภายหลังสามารถเชื่อมต่อกันเองได้หรือไม่ชายชราจับงูพงกศีรษะกล่าวว่าใช่แล้วชอหุ่นปิวกล่าวถามว่างูเป็นสัตว์อำมหิตที่สุดจะฉกกินกระทั่งลูกของตัวเองกระมังมิผิด ชอหุนปิวสอบถามถึงตอนนี้ดวงตาต้องโทประกายวูบปากกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าคิดอยู่ที่นี่อีกนานเท่าใดชายชราจับงูกล่าวว่ามีเรื่องใดหรือชอหุนปิวกล่าวว่ารอสักครู่สหายข้าพเจ้าจะรุดมาอาจเกิดการต่อสู้กัน ชายชราจับงูทวนคำอย่างแตกตื่นต่อสู้กันหรือถูกต้องในเมื่อเป็นสหายไฉนยังต่อสู้กันชอหุนปิวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าสหายที่พวกเราชนชาวลิมเอื้อนเอ่ยถึงผิดแผกจากสหายของสามัญชนธรรมดาชายชราจับงูกล่าวว่าอ๋อพวกท่านใหญ่คิดต่อสู้กันหรือชอหุนปิวกล่าวว่าเนื่องเพราะมีความแค้นผูกพันชายชราจับงูกล่าวอย่างสงสัยใคร่อยากรู้ความแค้นอันใดหรือท่านผู้เฒ่าไม่จำเป็นต้องรับทราบหากทำร้ายถึงชีวิตจะทำอย่างไรชอหุนปิวกล่าวว่ามีเป็นไรประการสำคัญคือไม่อาจทำร้ายถูกผู้ไร้ความผิดสมมุติท่านอยู่ที่นี่ศัตรูข้าพเจ้าอาจเข้าใจผิดว่าท่านเป็นผู้ช่วยเหลือที่ข้าพเจ้าเชิญมาลงมือทำร้ายท่านอย่างนั้นเราต้องไปแล้วกล่าวจบผุดลุกขึ้นตบก้นตนเองหันกายออกจากดงสนอย่างเร่งร้อนชอหุนปิวมองตามเงาหลังฝ่ายตรงข้ามจนลับตา จึงขยับสองไหล่ทะยานขึ้นบนยอดไม้ดังเดิม เห็นชายชราจับงูสาวเท้าลงสู่ใต้จึงกล่าวมันจงใจลงสู่ใต้จวบจนหายลับจากสายตาพวกเราคอยวกสู่ทิศตะวันออกกลับด่านจิ้งจอกจอมดาบงมงายยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ามีผิดมันเป็นคนของนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์แน่นอนจอมดาบงมงายเพ่งตาถามว่าจะดูออกได้อย่างไรมันไม่มีภูมิรอบรู้เกี่ยวกับงูพิษไม่ควรปลอมเป็นคนจับงูถูกศิษย์สังเกตพิรุธข้อผิดพลาดออกจอมดาบงมงายหัวเราะพลางกล่าวว่างูสายตาสั้นยิ่งเจ้าถามว่างูสายตาคมกล้าหรือไม่มันกลับรับว่าถูกต้องชอหุนปิวกล่าวเสริมขึ้นยังมีหางของงูหลังจากขาดสะบั้นจะงอกขึ้นแทนที่หาใช่สามารถเชื่อมต่อกันเองจอมดาบงมงายกล่าวว่างูพิษแม้ดุร้ายแต่รักลูกของตัวเองยามคับขันจวนเจียนมักคาบลูกเลื้อยคลานหลบหนีผู้คนทั่วไปกลับเข้าใจว่ามันฉกกินลูกของมันชอหุนปิวหัวเราะออกมากล่าวว่าใช่แล้วดังนั้นมันไม่ควรปลอมเป็นคนจับงูจอมดาบงมงายกล่าวว่ามันกลับเข้าใจว่าสามารถตบตาหลอกลวงเจ้าเมื่อครูตอนจากไปสีหน้ายังปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันชอหุนปิวกล่าวถามว่ามันหลังจากกลับไปรายงานมิทราบประชมนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์จะนำคนลงจากเขาในบัดดลหรือไม่ คาดว่าคงไม่เมื่อครูเจ้าผู้นั้นเพียงเห็นเจ้ามีพบเห็นเสือแปประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์พอฟังว่าเสือแปไม่ได้อยู่ร่วมด้วยคงรอคอยสักครู่ แต่อย่างช้าค่ำคืนนี้มันต้องรุดมาแน่นอนชอหุ่นปิวหันเหี่ยวหูเรื่องว่ามิทราบแปหัวจินหยินเดินทางถึงที่หมายแล้วหรือไม่คงใกล้บรรลุถึงแล้วชอหุ่นปิวกล่าวว่าบริวารนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์มีนางเท่าอสุภะเจ้าตั๊กแตนใส่สีครึ่งหน้ารวมทั้งจอมเท่าชาวนาผู้เฒ่าโลทองจอมเซียนมุมมามผู้ทรงพลังหลวงกินเดินหนที่สูญเสียสติสัมปชัญญะรับฟังแต่คำสั่งมันนับเป็นขุมกำลังกล้าแข็งนะจอมดาบงมงายพงกศีรษะกล่าวว่าดังนั้นก่อนที่จะช่วยเหลือผู้เฒ่าโลทองจอมเฒ่าชาวนาและพวกออกมามีอาจหักล้างกับฝ่ายตรงข้ามอย่างตรงๆชอหุ่นปิวทอดถอนใจกล่าวว่าศิษย์มุ่งหวังว่าดาบไร้เทียมทานยินยอมกลับตัวกลับใจปลิดศีรษะประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์มาจริงๆจอมดาบงมงายกล่าวว่าสือแปะก็เปิดโอกาสแก่มันคราหนึ่งหากแม้นมันยังงมงายไม่รู้สำนึกสุมเสียงเคร่งเครียดเย็นชามาดแม้นไม่ได้เอ่ยสืบต่อแต่ก็คาดคะเนออกว่ามันคิดจัดการดาบไร้เทียมทานอย่างไรอาทิตย์ค่อยลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะเป็นเวลายามเที่ยงแล้วทันใดเชิงเขาตังเมียสัวที่ไกลตาปรากฏควันดำทะมึนกลุ่มใหญ่พวยพุ่งขึ้นจอมดาบงมงายสองอาจารย์กับศิษย์พอเห็นเช่นนั้นสีหน้าล้วนแปรเปลี่ยนไปชอหุ่นปิวพล่งว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์นำคนมาแล้วควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นหมายความว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์นำกำลังลงจากเขาผู้เฒ่าเกาขันและพวกตาเตรียมบุกด่านจิ้งจอกจอมดาบงมงายรีบกล่าวว่าพวกเราล่าถอยถึงริมลำน้ำจากนั้นเลียบริมฝั่งมุ่งสู่ด่านจิ้งจอกพลางพลิ้วร่างลงจากยอดไม้ชองเปียวละเลี้ยวตามติดลงมาทั้งสองอาจารย์กับศิษย์พุ่งปราดปราดเข้าดงไม้ด้านทิศเหนือ ฝ่าดงไม้เป็นระยะทางครึ่งลี้บรรลุถึงริมลำน้ำจึงเลียบฝั่งโลดแล่นสู่ทิศตะวันออก จบบทที่ 93